เพราะห่วงเวลาต่อนี้ต่อไป ข้าจะพาพวกเจ้าเข้าสู่อดีต ตามข้ามา โตด้วยข้าวด้วยปลา มาเป็นคน กำเนิดบนแผ่นดินถิ่นอาหาร ใต้ ร่มพระบรมโพธิสมภาร เอกษัตริย์รัชกาล ภูมิพล พวกเราคนไทยโชคดี ที่ได้เกิดมาใต้ ร่มพระบรมโพธิสมภาร ของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นกษัตริย์นักพัฒนา เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย ในวันแรกที่พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ตรัสให้คำมั่นสัญญากับคนไทยความว่า เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำคำนี้ ยังกึกก้องอยู่ในหัวใจของพวกเราคนไทยเพราะตลอดพระชนชีพ 70 ปีที่ครองราชย์ พระองค์ทรงงานหนักมาโดยตลอด พระองค์ได้คิดค้นโครงการ 4,000 กว่า 600 โครงการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยห้องทรงงานของพระองค์ท่าน คือผืนดิน ผืนหญ้า บนสะพาน ในป่า บนเขา พื้นที่ใด ฝนแรง พระองค์จะสร้างฝนหลวง กว่าจะได้เม็ดฝนจากฟากฟ้าชโลมลงสู่พื้นดิน ต้องใช้ระยะเวลาถึง 14 ปี เพื่อให้พระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยได้มีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค พื้นที่ใดน้ำท่วม พระองค์จะสร้างแก้มลิงเพื่อแก้ไขปัญหา พื้นที่ใดเพาะปลูกไม่ได้ พระองค์จะแกล้งดินเพื่อได้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ พื้นที่ใดแห้งแล้งพระองค์จะสร้างเขื่อนสร้าง ฝาปลูกป่าเพื่อหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของพวกเราคนไทย ไม่มีวันใดที่พระองค์จะหยุดทรงงานพวกเราดูได้จากข่าวในพระราชสำนัก ไม่มีวันใดที่ข่าวในพระราชสำนักจะงดเสนอข่าวพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน จนทำให้พวกเราคนไทยคุ้นชินกับภาพพระราชานักพัฒนาผู้นี้ จนทำให้พวกเราคนไทยเรียกพระองค์ท่านว่า พ่อหลวงภูมิพล วันนี้ ครูอยากพาลูกๆทุกคนไปหวนรำลึกถึงพ่อหลวงภูมิพล ของพวกเราคนไทยพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ ให้ลูกๆนั่งตัวตรงๆลูก ยืดตัวขึ้น นิ่ง เงียบ แล้วค่อยๆหลับตาลงลูก เราจะมานึกถึงพ่อหลวงในความทรงจำของพวกเราคนไทยพร้อมกันอีกสักครั้ง พ่อ เดินทางไปทุกหนทุกแห่ง ทั่วภูมิภาคประเทศไทย ในมือข้างหนึ่งของพ่อ ถือแผนที่เก่าๆที่ผ่านการใช้งานจนสีซีดหมด เพื่อนำพาพ่อไปหาลูกๆทุกคน ส่วนมืออีกข้างหนึ่งของพ่อ ถือดินสอแท่งสั้นๆแต่เขียนเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความสุขของลูกๆที่คอของพ่อ จะมีกล้องถ่ายรูป ไว้บันทึกความทรงจำ และรอยยิ้มของลูกๆเราคิดว่าพ่อเราเหนื่อยมากไหมครับ เราคิดว่าพ่อเราท้อบ้างไหมครับ ทำไมพ่อเป็นพระราชา พ่อไม่นั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์ ทำไมพ่อไม่สั่งให้ข้าราชบริพารของพ่อทำแทน พ่อจะต้องมาเหนื่อยยากเย็นแสนเข็ญ เพื่ออะไรครับ นี่คือคำตอบครับ ขอให้ลูกๆลืมตาครับ
ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็น คนไทยมีความสุข ทั่วหน้ากัน ด้วยการให้ คือให้ความรักความเมตตากัน ให้ น้ำใจไมตรีกัน ให้อภัยกัน ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน โดยมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ด้วยความบริสุทธิ์ และจริงใจ ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้สามารถร่วมมือ ร่วมความคิดอ่านกัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญมั่นคง ให้แก่ตน แก่ประเทศชาติ
นี่คือเหตุผลสองสิ่ง ที่พ่อหลวงภูมิพลของพวกเรา ต้องการเห็นบนพื้นดินพื้นนี้เหตุผลแรก พ่ออยากเห็นลูกๆมีความกินดีอยู่ดีมีความสุข เหตุผลข้อที่สอง พ่อต้องการเห็นลูกๆมีความรักสามัคคี ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันนำพาบ้านประเทศไทยหลังนี้ให้ก้าวเดินไปพร้อมกัน และแล้ววันที่ 13 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 พระองค์ก็จากพวกเราไป เหมือนสายฟ้าฟาดลงตรงกลางใจ คงอารมณ์คงให้ สุดคงหนา มีแต่ละทม บ่มน้ำตา เมื่อพระมาเสด็จสู่สวรรคาลัย พระมหากรุณาธิคุณยังอุ่นเกล้า ทุกค่ำเช้าน้อมลำลึกสว่างสวัย ทัศถิตแดนฟ้า นภาลัย ในดวงใจในวันนี้มีแต่ตรง ขอกราบลาฝ่าพระบาทในชาตินี้ หากแม้นมีโอกาสในชาติหน้า ขอกุศลผลบุญหนุนนำพา เกิดเป็นข้า รองพระบาททุกชาติไป
กราบพร้อมกันหนึ่งสองสาม